ขายตัวเท่าไหร่ครับ
ยังไม่มีใครซื้อเลย
เอาคอนเทนต์มึงไม่เอาไก่มาใส่5 ตัวแล้วก็ถ่ายรูปไป
มันไม่มีอะไร หนูขายด้วย
ทีเด็ดของไก่อยู่ที่อะไรครับ
น้ำหมักกับน้ำจิ้มสิครับ
เตา หอมๆครับผม
เตานี่เราใช้เตาถ่าน ปกติครับ
แล้วกี่ปีครับผม
ขายมา
หนูไป
ขายเฉพาะช่วงปีใหม่นะ
ครับช่วงปีใหม่กี่ปีแล้วครับผม
7-8 ปีแล้วครับ
ทีเด็ดนี่คือเป็น
ขายปีละครั้ง
ขายตัวเท่าไหร่นะครับ
ตัวละ180
หาซื้อได้ที่ไหน
หนองตะแบก